การทำนายจากไพ่ทาโร่แบบรวมเท่านั้น หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ทำนายแบบส่วนตัว บางคำพูดกระทบใจจากเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างาน เราปล่อยผ่านบ้างก็ได้ ถ้าไม่ได้เกิดประโยชน์กับผลงานของเรา ถ้ามันดีก็ขอบคุณรับมาปรับปรุง แต่ถ้ามันไม่ดีและมาจากอคติก็ปล่อยวางทิ้งไว้ที่คนพูดแค่นั้นเอง สำหรับเพื่อนๆชาวราศีมีน หรือคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีน สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้สติ และการมองภาพรวมมากเป็นพิเศษ เพราะไพ่ทั้งสามใบสะท้อนถึงความรีบร้อน ความคิดที่ตีกรอบตัวเอง และการหาทางจัดสมดุลระหว่างความรับผิดชอบกับพลังงานที่มีอยู่ เริ่มจากไพ่ใบแรก อัศวินดาบ ไพ่แห่งความมุ่งมั่น ความเร็ว และการพุ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างไม่ลังเล ในเรื่องงาน ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณมีความตั้งใจสูงมาก อยากทำงานให้เสร็จ อยากแก้ปัญหา อยากจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยโดยเร็ว แต่ต้องระวังว่าความรีบอาจทำให้มองข้ามรายละเอียดบางอย่างไป งานที่ต้องใช้การวิเคราะห์หรือความรอบคอบ ควรตรวจซ้ำให้ดี เพื่อป้องกันความผิดพลาด ด้านการเงิน ไพ่ใบนี้หมายถึงการตัดสินใจเร็ว เช่น ซื้อ ขาย ลงทุน หรือเคลียร์ภาระบางอย่างทันที แต่ควรคิดให้รอบด้านก่อนลงมือ ไพ่ใบที่สอง แปดดาบ เป็นตัวสะท้อนความรู้สึกติดขัด หรือความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทางเลือกมีไม่มาก ทั้งที่จริงแล้วมันมีมากกว่าที่เห็น ไพ่ใบนี้เตือนว่าความกังวลหรือการกดดันตัวเองเกินไป อาจทำให้คุณคิดไม่ออก มองไม่เห็นทางแก้ หรือรู้สึกเหนื่อยเกินความจริง ในงานคุณอาจรู้สึกว่าถูกจำกัด ถูกควบคุม หรือมีงานถาโถมเข้ามาจนไม่รู้จะจับอะไรก่อนดี ด้านการเงิน ไพ่ใบนี้เตือนให้ระวังการคิดลบเกินไป เช่น คิดว่าเงินไม่พอ ทั้งที่จริงแล้วการจัดการดีๆ ก็เดินหน้าต่อได้ บางคนอาจกำลังตื่นเต้นกับรายจ่ายบางอย่าง จนทำให้ใจหมุนกว่าความจริง และปิดท้ายด้วย หก เหรียญ ไพ่ถึงการแบ่งปัน ความช่วยเหลือ และการไหลเวียนที่สมดุล ไพ่ใบนี้เป็นพลังบวกที่มาช่วยปลดล็อกจากไพ่สองใบแรกอย่างชัดเจน มันบอกว่าแม้คุณจะรู้สึกอึดอัดหรือคิดมาก แต่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่เข้ามาช่วยแบ่งงาน ผู้ใหญ่ที่ให้คำแนะนำ หรือโอกาสเล็ก ๆ ที่ทำให้การงานของคุณเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการไหลเวียนทางการเงินที่ปรับตัวดีขึ้น เช่น การได้เงินคืน ได้เงินที่ค้างอยู่ หรือมีรายได้เสริมเข้ามาแบบไม่คาดคิด โดยรวมแล้วสัปดาห์นี้ของราศีมีน คือช่วงเวลาแห่งการจัดการความรีบเร่ง และความคิดที่กดทับตัวเอง และเปิดใจรับความช่วยเหลือที่เข้ามา ไพ่ทั้งสามใบทำงานเป็นลำดับชัดเจน จากความรีบอัศวินดาบ คิดมาก แปดดาบ ไปจนถึงการคลายตัวและการไหลเวียนที่ดีขึ้น หก เหรียญ คุณอาจรู้สึกว่าแบกอะไรหนักอยู่ แต่ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว และเมื่อคุณหยุดหนึ่งก้าวสูดลมหายใจลึกๆ แล้วจัดลำดับใหม่ ทุกอย่างจะเริ่มลงตัวมากขึ้น อย่าปล่อยให้คำพูดที่ไม่สร้างสรรค์ หรืออารมณ์เร่งรีบมากดดันตัวเองจนเกินไปนะครับ และก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากฝากถึงเพื่อนๆหลายคนที่ถามกันมามากเลยเรื่องการดูดวงแบบส่วนตัว ตอนนี้ผมกำลังจัดระบบให้เรียบร้อยอยู่นะครับ ขอให้รอกันอีกนิด รับรองว่าไม่นานแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือส่งข้อความติชมกันไว้ได้เลยครับ คำพูดเล็กๆ ของทุกคนคือพลังใจสำคัญของผมจริง ๆ แล้วก็ฝากติดตามทั้งช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว และช่องของผม นายจันเจ้าด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า นายจันเจ้า สวัสดีครับ